เลขเด็ดหวยลาว หวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สิบสาม กรกฎาคมก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เรามาดูเลขเด่นเลขเด็ดหวยลาววันที่สิบสามนะครับ
ยาสกาตตา
วิ่งและรูด สอง และ เจ็ด นะครับ มี สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง แปด
สัจจาสัพพังรัก
สองเก้า ศูนย์ เจ็ด
เยติ
เจ็ด สาม
ราสภา
เจ็ดห้า เจ็ด เจ็ด
ตัน
สอง หนึ่ง หนึ่ง
ราคโย
สองเจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม
นายกา
ห้า แปด สองขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกหวยกัน
เอปฏิ
ทั่วหน้านะครับ
ยาไมหังมัทเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทะอุโนจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังปุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุพุทโธสารีปุตโตจัทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคลาโนจวามเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโร